เก็บแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนเบิ่งได้หลายเลย สูจะลองเอามาเฮ็ด เป็นที่นำเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาชุบแป้งทอดค่ะเพื่อน ที่ว่าเขาเคยเฮ็ดกันเนาะยังบ่ทันได้เคยลองนี่คือปีแรกที่ว่าจะลอง แต่ละปีก็ค่อยๆศึกษาไปค่ะ ว่าอันไหนมันกินได้กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อันใดที่เราบ่เคยลองเราก็ลองซะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากไอ้ ดอกอันนี้สูที่สูเคยเบิ่งอะนะ ดอกฟันสิงโต จะล้างเขาแล้วก็เดี๋ยว เอาเขาอบแห้งจักหน่อยแล้วก็ตากแดด แล้วก็จะ ซับให้ดีๆแล้วก็ ชุบแป้งทอด ลองกินเบิ่ง ไปล้างสักสองสามน้ำเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เบิ่งดูเพื่อนตอนที่เฮาล้างนี่น้ำ ดอกเขาก็จะมีเกสรเนาะเหลืองๆเห็นบ่น้ำเขาจะเหลืองมากเลยเห็นบ่ นี่ค่ะเพื่อนล้างแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะที่เก็บมา ได้สองตะกร้านี้หน่อยค่ะเพื่อนนี่ บีบน้ำเขาออกเนาะเดี๋ยวซูจะเอาพึ่งๆเขาไว้จักหน่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน บีบน้ำเขาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาเขามาพึ่งๆใส่ถาดไว้ แบบนี้ค่ะให้เขาสะเด็ดน้ำจักหน่อย นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่รองเนาะ เขาจะได้แบบว่าแห้ง สบาย อบแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แห้งสุอบไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ หอมดีค่ะเพื่อนนี่ ตอนที่อบอยู่เนาะ อบให้เขาแห้งเขาหอมดี เดี๋ยวซูจะลองเอามาชงที่เบิ่งเด้อค่ะ ครั้งแรกค่ะ